วันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ได้ดูพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ที่ออกมาเทศ
อื
แล้วคำเทศคำสอนเนี่ยเกี่ยวข้องกับหนึ่งเรื่องของการเสพกามเสพเมถุน
ม ค่ะ อ่า อื
สอง
ม
ดำน้ำแล้วกลายเป็นพระอริยะหรือว่าอริยบุคคล
ได้ด้วยเหรอ
จากคนธรรมดาลงไปอยู่ในถังขึ้นมาปุ๊บเป็นอริยะเลย
นี่
หลายคนก็จะมีตัวเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่าเฮ้ยเทศแบบนี้เนี่ยเป็นแนวทางของพระพุทธศาสนาหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นลัทธิอะไรหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงว่าแล้วไปรู้จักหน้าค่าตาของพระอาจารย์ท่านนี้กันหน่อยนะครับอยู่ที่พักสงฆ์หรือที่เรียกว่าวัดป่าเนื้อนาบุญ
ค่ะ อืม
ที่ปรางกู่ที่ศรีสะเกษครับ กำลังพูดถึงหลวงตากรัญญาถาวรธรรมโม
อืม
นี่หลังจากเป็นข่าวเป็นประเด็นขึ้นมา เริ่มจากคลิปเสียงที่ลูกศิษย์ลูกหาไปฟัง
ค่ะ
แล้วการเทศเนี่ยคือถ้าในมุมของลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ชอบ
อ่า
เทศสนุกเทศดีมันดีเพลิน
มันดีถึงใจ ค่ะ
ไม่ง่วง ฟังแล้วมันเด้งหน้าเด้งหลังได้
อื
แต่คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ที่อยู่นอกเหนือจากวัดป่าเนื้อนาบุญเนี่ยฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่ง
ม อ่า
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูในวัดก็จะเห็นว่ายินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านศีลห้า
ก็คือคนในหมู่บ้านทุกคนต้องถือศีลห้า
เข้ามาในวัดต้องถือศีลห้าต้องใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส
อ๋อ
เป็นธีมของลูกศิษย์วัด
นี่
เข้าไปแล้วเนี่ยใครจะใส่เสื้อผ้าสีทึบๆทึมๆไม่ได้
อ่า
ยิ่งหลากสีสีรุ้งยิ่งดี
อือหื
แล้วก็เจอพระอาจารย์ได้ทุกวันสิ่งที่เป็นแนวทางเรื่องของการปฏิบัติธรรมแบบสะเทินน้ำสะเทินบก
อ นี่ชอบจังเลยอ่ะ
เราเคยได้ยินแต่พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ยุทธภัณฑ์ของทหารใช่ไหม
อืม อ่า
รถสะเทินน้ำสะเทินบกมาครั้งนี้ปฏิบัติแบบสะเทินน้ำสะเทินบกคืออะไร
ค่ะ
ภาพถังน้ำมีไหมเห็นไหมลูกศิษย์ใส่เสื้อสีสดใสไหม
อ๋อสีสดใส
มันต้องมาเป็นแบบนี้
คือยิ่งสดใสชีวิตจะยิ่งโชติช่วงชัชวาลอืม
ประมาณนั้นเนื่องจากว่าคนที่อยู่ในวัดนี้ว่ากันว่าปฏิบัติธรรมแล้วเนื้อหอม
อ๋อ
ไม่ใช่เนื้อหอมแบบมีผู้ชายมาติดเยอะมีผู้หญิงมาชอบมาก
อ่า
เนื้อในร่างกายเนื้อเนี่ยส่งกลิ่นหอมกลิ่นเนื้อ
กายทิพย์เขาเรียก กลิ่นกาย
คือลูกศิษย์บอกต้องใช้คำนี้ขี้เยี่ยวหอม
อือหือ
ช่วยกันดมแล้วอะ
โอ้โห
ธรรมดาไหมล่ะอ่ะทีนี้กำลังจะให้ดูว่าการดำน้ำมาอย่าง อันนี้คือทุกคนช่วยกันเอาป้ายเนี่ยมาติด
อ๋อ
เพื่อให้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเขตที่ทุกคนปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในพุทธศาสนา
ของพระอาจารย์รูปนี้
ของพระอาจารย์รูปนี้ที่ยังคงบอกว่ายึดมั่นในแนวทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าคนไปถามว่าวิธีการสอนของท่านเนี่ยยึดหลักอะไร
อ่า อืม
เอาแนวคิดเอาวิธีการสอนแบบนี้เนี่ยไปฟังตรงไหนมาหรือเปล่าท่านบอกไม่นี่ก็สอนตามหลักพระพุทธศาสนา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเป็นหมู่บ้านสีสันสดใสมากนะครับเรื่องของท่านเนี่ยประเด็นก็คือว่า
สีรุ้งมากเลยอ่ะ
หนึ่งนะ ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอันนี้ให้เห็นว่าเป็นฟัน
อ๋อ
ท่านเทศจนฟันร่วงอ่ะ
อ๋อ
แล้วฟันท่านบอกว่าเป็นพระธาตุ
นี่
ไม่ธรรมดาคือตอนนี้ใครถ้าเกิดได้ดูท่านออกรายการเนี่ยฟันหน้าไม่มีแล้วนะ
อ่า
เทศจนฟันร่วง
อืม
สองซี่เลยแล้วนี่คือดำน้ำเห็นไหม
คือเด็กน้อยก็สามารถเป็นอรหันต์ได้
ทุกเพศทุกวัย
โอ้โห
ได้หมดทุกสัญชาติลงไปดำในถังซึ่งถังน้ำเนี่ยเป็นถังที่จะเสกคน
ชอบจัง
ให้กลายเป็นอริยะแล้วเนี่ยผมคนที่แบบไปตัดผมเนี่ยคนที่เป็นอริยะเนี่ยผมจะม้วนหมด
อืม อ๋อ
ผมจะตรงจะหยิกแค่ไหนมันจะม้วนหมด
อืม
เล่าให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า ท่านเนี่ยหนึ่งลูกศิษย์เรียกสมเด็จ
นี่ สมเด็จอะไรก็ไม่รู้
ดำแล้ว แต่ว่าเนี่ยสอนให้คนดำน้ำดำนานแค่ไหนก็ได้นะแต่ที่สำคัญเนี่ยดำแล้วเนี่ยต้องรู้ตำแหน่งว่าดำตรงไหนดำยังไง
อ่ะ อ่า
ถึงจะกลายเป็นอริยะบุคคลได้
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย ชาวบ้านชาวประมงดำน้ำหาหอยหาปูทุกคนโผล่ขึ้นมาเป็นอริยะกันหมด
ก็ได้ โอ
ไม่ได้นะ
้
แล้วทุกคนจะต้องมีถังน้ำเป็นของตัวเอง
อืม
ต้องดำในถังแบบนี้ แล้วแต่เลยว่าคุณจะมีความสามารถในการดำกี่วินาทีดำอึดดำทนหรือดำแป๊บเดียวถ้าเกิดดำถูกตำแหน่งคุณโผล่ขึ้นมาคุณจะเป็นอริยบุคคลได้
อ่า แล้วต้องดำผุดดำขึ้นดำลงเนี่ยกี่ครั้งคะกว่าจะเป็นอริยะ
ก็พระอาจารย์บอกถ้าเกิดทำตามแนวทางพระอาจารย์เนี่ย ดำบางคนแค่2 นาทีเป็นอริยะได้เลย
โอ้โห ปะตีตั๋วกันไปดีกว่า
น่าไปใช่ไหมล่ะอยู่ที่ปรางกู่ศรีสะเกษซึ่งพอเป็นอริยะบุคคลพอบรรลุแล้วเนี่ยจะมีสัญญาณรู้ได้ไงว่าอ้าวเล็กซี่เป็นอริยะแล้วบรรืลุแล้วไปถึงจุดนั้นแล้วหนึ่งร่างกายจะมีกลิ่นหอม
ค่ะ อ ม ค่ะ อืม อ๋อ
หอมอย่างโดยเฉพาะ
ยัง
วันแรกๆเวลาเข้าห้องน้ำ
ยัง
กลิ่นนี้จะเหมือนกับเป็นน้ำหอมออกมา
โอ้โห
ทั้งฉี่ทั้งอึ หอมประมาณนั้นเลย
โอ
ระวังผีเสื้อจะบินเข้ามา
้ โอ
คิดว่าเป็นกลิ่นหอม้ของดอกไม้
อ
นั่นคือประการแรกกลิ่นหอมจะมาก่อน
ืมน่าคิด นะ
ประการที่สอง ผมจะเริ่มม้วนพอตัดปุ๊บใส่พานปุ๊บ
ม้วนเลย
มันจะม้วนมันจะขดเป็นกลมเข้าหากัน
อ๋อ
แล้วอย่างที่ 3คุณจะเริ่มมีพระธาตุหมายความว่าคุณฉี่ออกมาก็จะมีเกล็ดเหมือนเป็นพระธาตุนี่คือสิ่งที่ฝั่งของพระอาจารย์พูดให้ฟังนะอันนี้เนี่ยในฝั่งของวัดเนื้อนาบุญบอกเขาไปทางนี้กันหมด
ค่ะ อืม
เขาไปทางนี้เขาเชื่อทางนี้กันหมดมันก็เลยเป็นประเด็นว่าเฮ้ย ไอแนวทางนี้เนี่ยศรัทธาต้องมาคู่กับสติหรือเปล่า
อืม
หรือยังคือเราไปว่าเขาไม่ได้
ค่ะ
ลูกศิษย์เขาก็มีนะลูกศิษย์ที่เขาเชื่อกันแล้วเข้าวัดกันปฏิบัติกันไปดำน้ำกันไปอะไรกันเนี่ยมีเยอะ
อ่า อืม
เพียงแต่ว่าในฝั่งของคนที่ไม่ไปวัดเนี้ยก็จะมองว่า มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า งมงายหรือเปล่าหรือว่ามีคำถามต่างๆนานาถามมาเยอะมากว่าจริงหรือไม่
ลองไปดู
อยากไปมากเลยอยากเป็นอริยะมากแต่กลัวอย่างเดียวกลัวมีพระธาตุ
กลัวว่า
ออกมาจากร่างกายเป็นเม็ดเกล็ดอะไรแบบนี้น่ากลัว
ทำไมอ่ะ ไม่ดีหรอ
ไม่ดี
การมีพระธาตุได้เนี่ย
และหลังจากนั้นล่ะสังคมเขาว่ายังไงบ้างคุณ
โอ้ยกระหน่ำ
อืม
summer sale พูดได้เลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเอาจริงก่อนหน้านี้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม
ค่ะ
เป็นเทปที่สนุกมาก
อืม
คนที่เข้าไปเม้นเนี่ยเหมือนกับว่าคือทะเลาะกับแฟนน่ะหรือเศร้าใจอะไรมาเนี่ยดูเทปนี้หายเลย
อืม อ๋อ
หายเป็นปลิดทิ้งเลยไม่ต้องไปดูคาเฟ่ไม่ต้องไปดูรายการตลกที่ไหนอีกเลยเพียงแต่ว่ามันก็คลายเครียด
อืม ค่ะ อืม
มุมก็คือว่าอะมุมคนที่เขาดูไม่คิดอะไรก็สนุกดีเทปนี้ มันดูเหมือนจะไม่มีสาระแต่ว่ามันก็ได้ความบันเทิง
ค่ะ
สองคือมันก็เป็นเครื่องเตือนสติว่านะในสังคมแบบนี้เนี่ยก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่นุ่งจีวรคนที่เหมือนบอกว่าเป็นพระซึ่งก็เป็นผู้นำทางความคิดได้ในระดับหนึ่งนี่นะครับพอทำแบบนี้ปุ๊บก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาบางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ควรจะเป็นพระควรจะเป็นเจ้าลัทธิไปเลยไหม
อืมใช่
คือถ้ามีวิธีคิดแบบนี้ว่าวิธีการปฏิบัติธรรมแบบสะเทินน้ำสะเทินบกดับวิญญาณด้วยนะดับวิญญาณดับวิญญาณสิ่งที่อยู่ข้างในแต่ตัวคนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไอ้คิดสอนและให้ทำแบบเนี้ยมันก็จะส่งผลให้ลูกศิษย์กลุ่มนึงเชื่อคิดแล้วก็ทำแบบนี้มันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของลัทธิไหมอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่อยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่ไม่ได้หรอกไม่มีสอนแบบนี้และไม่ควรอยู่ด้วยเพราะว่าไม่เหมาะโดยประการใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยออกมาพูดแบบนี้แล้วในพื้นที่อ่ะหรือว่าพระในระดับชั้นสูงขึ้นไปเนี่ย
อืม
หรือสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะลงมาดู
อืม ควร
ควรจะลงมาทำหรือควรปล่อยไปแบบนี้แล้วให้คำพูดของพระอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์เองว่าเฮ้ยมันไม่จริง
อืม อืม
แล้วให้ชาวบ้านลูกศิษย์เนี่ยค่อยๆตาสว่างว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ ให้ศรัทธาค่อยๆหมดไปหรือยิ่งทำให้คนเนี่ยเชื่อแล้วก็ลงลึกเข้าไปใหญ่
โอ้ คืออย่างที่บอกว่าความเชื่อมันแตกออกเป็นหลายแขนงด้วยกันแต่ความเชื่อในฐานะปุถุชนคนธรรมดาแบบเล็กซี่พอได้ฟังคำที่คุณโจนำเสนอข่าวไปเนี่ยเราก็เข้าใจแหละว่าอ่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อืม
ของคนเชื่อและคนศรัทธาแต่คนที่ เราไม่เชื่อเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้จนกว่าจะได้พิสูจน์อันดับแรกคุณผู้ชมขาร่างกายเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเน่าอยู่ตลอดเวลาสังขารที่เขาเรียกว่าสังขารไม่เที่ยงกลิ่นมูกต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะมันไม่มีทางที่จะเป็นกลิ่นหอมได้แน่นอนเพราะมันคือของเสียของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหงื่อ
อืม
กลิ่น เน่ากลิ่นปาก กลิ่นฟันกลิ่นตามันไม่มีแน่นอนว่าจะเป็นกลิ่นหอมแต่ถ้าทำได้ว่ากลิ่นหอมจริงๆต้องพิสูจน์ว่าหอมอย่างไรแล้วกลิ่นคล้ายกลิ่นอะไร
อืม
รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาการดำน้ำเนี่ย ดำน้ำแล้วเป็นอริยะนี่ขอคัดค้านเลยนะว่า ไม่มีจริงการดำน้ำแล้วเป็นอริยะเนี่ยไม่งั้นเนี่ยทุกคนตั้งใจและปฏิบัติตามเพื่อเป็นอริยะหมดเพื่ออะไรเพื่อมาตัดผมแล้วผมขมวดเพื่อกลิ่นตัวจะได้หอม ไม่มีไม่งั้นน้ำหอมก็ขายไม่ได้หรอกจริงๆค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ค้านในความรู้สึกค้านในสายตาแล้วก็ค้านในแทบจะทุกๆอย่างถ้าเกิดคนที่มองเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มองในเรื่องของความเป็นไปได้ว่ามันจะโอ้ยแค่ดำน้ำลงปุ๊บเนี่ยดำผุดดำว่ายขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นอริยบุคคลได้จริงๆหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
ใช่
และเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องส่งต่อให้กับคนที่เกี่ยวข้องนะครับว่าถ้าเกิดว่า
อืม
สังคมไทยที่เราเป็นเมืองพุทธ
ค่ะ
มีพระแบบนี้1รูป2รูป3รูป4รูปกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆหลักคิดหลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนมันจะผิดมันจะเพี้ยนมันจะกลายเป็นอะไร
อืม ใช่
สุดท้ายแล้วมันสังคมมันจะเพี้ยนไปกันหมดอ่ะ
อ
มันืไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีแนวทางอยู่แล้วว่า
ม ใช่
อะไรคือปฏิบัติดีอะไรคือปฏิบัติชอบแล้วพออย่างเงี้ยที่บอกว่าพระเนี่ยเป็นผู้นำในระดับชุมชนได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมเพราะจะมีกลุ่มมีสมาชิกมีลูกศิษย์ลูกหายิ่งคนขึ้นเยอะแบบนี้เนี่ยยิ่งถ่ายทอดกันออกไปแบบนี้เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
หนึ่งคือมันไม่ดีกับภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาด้วย
อืม ใช่
เพราะว่าพระพุทธองค์เองก็ไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องแบบนี้
อืม
อวดอุตริหรือเปล่า
ใช่
มันอาจจะต้องแบบสึกปาราชิกไหมเราก็ว่ากันไปนะครับสองก็คือศาสนาพุทธสอนให้คนมีสติ คิดทำแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ต้องทำแล้วก็มันเห็นผลจริงไม่ใช่เชื่อในสิ่งที่ลอยๆ
อืม อืม
ดูเหมือนว่ามันเป็นปาฏิหาริย์เป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้อย่างนี้เนี่ยพระองค์ท่านพุทธศาสนาศาสดาเราไม่เคยสอนแบบนี้นะครับ
ใช่แต่ชื่นชอบอย่างเดียวนะกุศโลบายของเขาดีคือให้แต่งเสื้อผ้าสีสันสดใส อันนี้คือทำให้มันมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขแม้แต่สถานที่เนี่ยก็ทาเป็นสีรุ้งเป็นสีนั้นสีนี้อันนี้มีความสุขมีความสุขในสิ่งที่มองเห็น
อืม อืม
เท่านั้นแต่สิ่งที่มองไม่เห็นเราต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาว่าเขาเนี่ยนะจะอธิบายอย่างไรต่อไปให้กับทุกคนได้เข้าใจเหมือนกันหรือไม่ไม่ใช่ความเชื่อเฉพาะกลุ่มแบบนี้
ครับ ถูกต้อง